รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการคิดดีทำดีวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับคุณอเนกสีเขียวสดที่เป็นเจ้าของอเนกฟาร์ม โดยที่เขาเป็นผู้ผลิตและก็จัดจำหน่ายไข่นกกระทารายใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน และยังช่วยสร้างอาชีพที่มั่นคงให้กับเครือข่ายผู้เลี้ยงนกกระทาของไทยอีกด้วย เขาจะมีวิธีการในการบริหารจัดการอย่างไรนั้นอีกสักครู่กลับมาติดตามชมกันครับ
ขี้นกกระทาเนี่ยฮะเป็นเป็นสิ่งที่เป็นรายได้อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ที่มี
ขี้ก็ยังได้เงิน
โอ้โห
โอ้โห
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
สวัสดีครับวันนี้รายการคิดดีทำดีนะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อเนกฟาร์มจังหวัดอ่างทองนี่เองนะครับเพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคุณอเนกสีเขียวสดนะครับเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเลี้ยงนกกระทาจนทำเป็นฟาร์มใหญ่มากเลยนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเข้ามาได้ยินเสียงนกจิ๊บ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 ร้องกันแบบร่าเริงมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณอเนกถึงวิธีการเลี้ยงนกกระทาอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับและนอกจากนี้ยังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ อ้าวพี่เอกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ก็ ดูเรื่องสุขภาพนกกระทา ดูการให้อาหาร แล้วก็ดู อัตราการไข่
โอ้โห ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่อเนกสีเขียวสดนะครับเจ้าของฟาร์มที่นี่นะครับ โอ้โหตรงนี้คือใหญ่มากเลยของพี่คนเดียวเลยเหรอครับ
<laughs> อันนี้เนี่ยเอ่ออันนี้เฉพาะที่ฟาร์มเรา เอ่อเรามีเครือข่าย เรามีกลุ่ม
ครับ
เพราะที่นี่เป็นวิสาหกิจชุมชน
ครับ
นะครับ ก็แบ่งกันเลี้ยง แต่คนละที่นะครับ ทุกคนเป็นเถ้าแก่หมด
ครับ
อยู่หลายจังหวัดนะครับ สิบกว่าจังหวัดนะ
โอ้โหแล้วดูแลยังไงครับเพราะว่าเยอะมากเลยครับตรงนี้
คือเขาอยู่เขาอยู่ในที่ที่เราที่เรากำหนดให้ ถึงเวลาเราให้อาหารให้น้ำ
ครับ
นะครับ ให้ทุกอย่างให้ตรงเวลาเนี่ย
ครับ
แค่นี้ก็ดูแลเขาได้แล้วครับ
ครับแล้วประโยชน์ที่ได้จากการเลี้ยงนกกระทาตรงนี้ครับได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
เอ่อประโยชน์ก็คือหนึ่งแน่นอนแล้วครับมันสร้างรายได้
ครับ
นะครับ เอ่อนอกจากเราได้ไข่แล้วเนี่ยหนึ่งเรายังได้ขี้
ครับ
ขี้นกกระทาเนี่ยฮะเป็นเป็นสิ่งที่เป็นรายได้อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ที่มี
ขี้ก็ยังได้เงิน
โอ้โห
โอ้โห
ต้องเรียนเลยครับว่าขี้นกกระทาเนี่ยมันเป็นขี้เอ่อนกกระทากินอาหารซึ่งมีโปรตีนสูง
ครับ
โปรตีนทั้งยี่สิบ
ครับ
ถึงยี่สิบสี่ ไก่โปรตีนสิบหกเอง
ครับ
โปรตีนน้อยกว่าเราอีก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนกกินอาหารโปรตีนสูง คุณค่าทางอาหารที่มันออกมาเนี่ยนะฮะที่มันเป็นมูลเนี่ย
ครับ ครับ
มันย่อมมีมากกว่าและข้อสำคัญมันลำไส้สั้นเพราะฉะนั้นขี้นกกระทาเราเนี่ยขายให้กับพวกกลุ่มผู้ปลูกพืชผักผลไม้
ครับ ครับ
โดยเฉพาะทางจันทบุรีเนี่ยปีนึงซื้อผมเยอะมากเป็นล้านนะ
ครับ โอ้โห ผมสงสัยมากเลยยืนอยู่ตรงนี้ แต่ว่านกกระทาตั้งเยอะไข่ตั้งเยอะขี้ตั้งเยอะแต่ทำไมไม่ได้กลิ่นเพราะอะไรครับ
ไม่มีกลิ่น <laughs> อันนี้อันนี้อย่างนี้ครับ อันนี้เนี่ยเขาเรียกระบบเอ่อเขาเรียก อี วี เอ พี หรือ evaporation เป็นระบบควบคุมอากาศ
ครับ ครับ
สำหรับที่ฟาร์มนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นอากาศมันจะถูกดูดออกไปอีกทางหนึ่ง
ครับ
นกก็เอ่อสุขภาพดี
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าเลี้ยงในฟาร์มข้างล่างเนี่ยก็เรียกฟาร์มเปิดเนี่ยนะฮะ
โอ้โห ครับ ครับ
มันอยู่ในที่ที่โปร่งอยู่แล้ว มันก็จะไม่มีกลิ่น
ครับ
ขี้เราจะเก็บทุกทุกวัน
ครับ
นะครับ ขี้นกนะฮะเพราะอยากเก็บเงินอยู่แล้ว
<laughs> ขี้ก็เป็นเงินนะครับแล้ววิธีการดูไข่นะครับไข่ที่มีสุขภาพที่ดีเป็นยังไงต้องต้องมีลวดลายหรือต้องมี
เอ
มีลายอะไรเป็นเป็นพิเศษไหมครับ
อ ถ้าไข่ที่ดีเนี่ยนะครับมันจะมีลายแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
ลูกกลมโต ถ้าไข่อันไหนที่มันมีสุขภาพไม่ดี สัตว์สุขภาพไม่ดีเนี่ย
ครับ
ไข่เนี่ยจะเป็นเหมือนไข่เป็ด
ครับ
สีขาวไม่มีลาย
ขาวๆเกลี้ยงๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ไม่ไม่มีลายนะผมไม่มีตรง
แต่รู้สึกว่าจะสุขภาพดีหมดเลยนะครับเพราะว่ามีลายมีลายทุกลูกเลย
<laughs> นะฮะ
ไข่นกกระทามีความสำคัญต่อมนุษย์ในฐานะเป็นอาหารเช่นเดียวกับไข่ไก่หรือไข่เป็ดนะครับและยังได้รับความนิยมไปทั่วโลกทั้งอเมริกาเหนือยุโรปตะวันตกหรือเอเชียไข่นกกระทาจะมีปริมาณสารอาหารในหนึ่งร้อยกรัมเท่ากับโปรตีน สิบสามจุดหนึ่ง กรัมไขมัน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กรัมแคลเซียม หกสิบสอง มิลลิกรัมวิตามิน เอ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ไอ ยู ซึ่งมีสารอาหารที่ใกล้เคียงกับไข่ไก่หรือไข่เป็ดจึงสามารถทานได้ดีเช่นเดียวกันกับไข่ชนิดอื่นๆอย่างแน่นอนครับและยังสามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้หลายรูปแบบอีกด้วยดังนั้นไข่นกกระทาจึงเป็นที่ต้องการของท้องตลาดเหมาะสำหรับผู้ที่สนใจและลงทุนในการเลี้ยงนกกระทาอย่างครบวงจรครับ ตอนนี้ถ้าเกิดมีคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะติดต่อขอคำแนะนำของคุณอเนกนะครับสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง
ครับ
หก ห้า สอง ห้า
ครับ
แล้วก็ หก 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งหกห้า
หกห้าสองห้าหก
ครับ
หก หก
ครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เราก็ได้พูดถึงการดูแลฟาร์มของคุณอเนกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้าเรากลับมาต่อกันเรื่องของการแปรรูปครับพักสักครู่หนึ่งครับ
คือมาตรฐานโรงงานที่เราจะทำอาหารให้คนอื่นทานเนี่ย
ครับ
มันจะต้องสะอาด
ครับ
ต้องได้มาตรฐานถ้าเราทำกินเองเนี่ยยังไงก็ได้แต่เราทำจะขายเนี่ยทำเพื่อให้คนที่เขาซื้อเราเนี่ย
ครับ
นะต้องเอาสิ่งที่ดีๆให้เขา
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวกรีนเวย์
ชายคนหนึ่ง เคยถามตัวเองว่ามีเท่าไหร่ เราถึงจะพอ เท่าไหร่ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปัน เขามองหาความสุข ที่ไม่ได้เป็นเพียงเปลือก เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ ซึ่งเป็นมรดกตกทอด ตั้งแต่รุ่นปู่ รุ่นย่า เมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่ถูกดัดแปลง ที่จะออกดอกออกผล ไปชั่วลูกชั่วหลาน เขาแบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ และนำเมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่ง กลับคืนมาเพื่อส่งต่อๆไป เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวกรีนเวย์
ครับคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในโรงงานแปรรูปไข่นกกระทาของคุณอเนกนะครับคุณอเนกครับแต่ละวันนี้เรามีการแปรรูปไข่นกกระทาวันละกี่ฟองครับ
พูดถึงรับไข่ก่อนแล้วกันนะครับรับไข่มาในวันหนึ่งประมาณ
ครับ
สี่ถึงห้า แสนฟอง
ครับ
เดือนก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านฟอง เอาไปทำเป็นไข่ไข่ต้มเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณ สาม สามแสนเศษ
ครับ
เอาไปแปรรูปนะครับ
ครับ
แล้วก็ขายไข่แบบนี้ประมาณแสน
ครับ
นะครับ
แล้วผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปแล้วนะครับเราไปส่งที่ไหนบ้างครับตามเข้าเข้าเข้าตามห้างสรรพสินค้าหรือเปล่าครับหรือว่ามีการกระจายไปแต่ละจังหวัด
ทั้งสองส่วนเลยครับ เข้าห้างสรรพสินค้าด้วยส่งซิสเลอร์พิซซ่า
โอ้โหส่งซิสเลอร์พิซซ่าด้วยครับ
ด้วย <laughs>
อ๋อที่ไข่ไก่ที่ที่ทานกันอยู่ใน
ไข่นกที่ที่อยู่ใน
อ๋อที่ไข่นกในที่ทานใน
ที่อยู่ในสลัดบาร์
อ๋อ
นะฮะ
อันนั้นคือมาจากอเนกฟาร์ม
อเนกฟาร์มทั้งหมด
โอ้โห
นะ
มาจากอเนกฟาร์มทั้งหมดเลยเหรอครับครับ
ถือว่าได้ได้ได้มาตรฐานเพราะว่าเวลาเขาจะซื้อเราเนี่ยเขาซื้อยากมาก
ครับ
ต้องได้มาตรฐานตามที่เขากำหนด
ครับ
คุณภาพนะครับปริมาณมาตรฐาน
ครับ
เขาเป็นผู้ กำหนดเองด้วยซ้ำไป
ครับ
<laughs> นะแล้วก็ ส่งยังต่างประเทศอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียเยอรมันตะวันออกกลางอย่างนั้นอย่างนั้นกระป๋อง
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งไปตาม ภาคใต้
ครับ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออก
ครับพูดอย่างนี้ผมชักจะอยากเห็นไข่แปรรูปของคุณอเนกแล้วครับ เดี๋ยวยังไงพาผมเข้าไปชมหน่อย
ได้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าเอ๊ะ
ครับ
ที่นี่เนี่ยต้มไข่ยังไงให้ได้
ครับ
center ไข่แดงอยู่ตรงกลาง
ครับ
มีเครื่องปอกไข่แบบไหนเนี่ย ชั่วโมงละหกหมื่นเป็นเครื่องแรกของโลกนะ
ครับ เครื่อง
ไม่มีขายแล้วในโลกนี้เพราะเราสร้างกันเอง
สร้างกันเองด้วย
ครับ
ดีเลยครับงั้นเดี๋ยวนำผมเลยครับไปชมเลยครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในโรงงานแล้วใช่ไหมครับอันดับแรกเลยทำไมต้องใส่ชุดสีขาวครับ
โรงแปรรูปครับ คือมาตรฐานโรงงานที่เราจะทำอาหารให้คนอื่นทานเนี่ย
ครับ
มันจะต้องสะอาด
ครับ
ต้องได้มาตรฐานถ้าเราทำกินเองเนี่ยยังไงก็ได้แต่เราทำจะขายเนี่ยทำเพื่อให้คนที่เขาซื้อเราเนี่ย
ครับ
นะต้องเอาสิ่งที่ดีๆให้เขาเขาถึงจะอยากเสียเงินซื้อให้เราครับ
ต้องสะต้องสะอาดไว้ก่อนนะครับ
ครับครับ
ขั้นตอนแรกเลยในการแปรรูป
ฮะ
เริ่มจากอะไรครับ
เอามาล้างทำความสะอาด อย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็เทเทเทได้เลยใช่ไหมครับ
เวลาเทลงไปเทไปในน้ำเนี่ยมันจะไม่แตกเพราะว่าน้ำมันซับอยู่แล้วไง
อ๋อ
ใช่ไหมฮะน้ำมันซับอยู่แล้ว
ที่ลอยอยู่นี่คืออะไรอะครับ
อันนี้ลอยเนี่ยเป็นไข่ไข่ที่ที่มันมันบุบนะครับ เพราะไข่บุบเนี่ยเราก็จะตักออก
อ๋อ
นะครับเอาไข่ส่วนที่ที่ที่ได้คุณภาพเนี่ยต้ม
ก็คือแสดงว่าไข่ที่มีคุณภาพคือจะจมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็เอาไป warm เรา warm เนี่ยอุ่นเขาเพื่อไม่ให้ไม่ให้มันร้อน
ครับ
พออยู่ปั๊บเนี่ยเอาร้อนทันทีเนี่ยไข่ทนไม่ไหวแล้วมันแตก
อ๋อ
ต้องอุ่นไปก่อนไงครับ
ครับ
ครับ เนี่ยที่ไปนี่นะฮะเจ็ดถึงสิบนาที
กระบวนการต่อไปนี่คืออะไรครับ
เดี๋ยวจะออกไปนี่ ก็จะออกมาทางนี้แหละครับ
โอเค เมื่อสักครู่ก็คือ warm แล้วก็ต้มใช่ไหมครับ
เอามาต้มครับ
อันนี้คือขั้นตอนต่อไปคือ
กระเทาะ
กระเทาะนะครับ
มันจะออกมันจะออกมาที่นี่ออกมาที่นี่เนี่ย เขาก็จะตักมา
ครับ
ตักมาก็เอามาใส่ในเครื่องนี้
กระกระเทาะยังไงครับเครื่องนี้
ก็มันมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะมันจะทำให้ไข่เราเนี่ย นิ่ม นะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะถอดมา
อ๋อไข่ไข่ไข่อยู่ข้างในลูกข้างในใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ ไข่อยู่ข้างใน มันจะนิ่ม
อันนี้คือกระเทาะหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่กระเทาะมาแล้วเตรียมที่เราจะ เตรียมที่เราจะเอาไปปอก
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูเครื่องตอกไข่ดีกว่า
ครับ อันนี้ไข่ที่ได้มาแล้วเนี่ย เขาก็จะเทใส่ที่นี่แล้วนี่ก็ปอกแล้ว
เฮ้ยมันเป็นอะไรเป็นเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากครับคุณผู้ชมคือคือเราใส่ใส่ไข่อย่างเงี้ยครับ คือเราใส่ไข่ที่ยังมีเปลือกอยู่ใส่ลงไปในเครื่องปุ๊บ ไข่ปอกเองเลย
มันมาจากเครื่องนวดหนวดปลาหมึกหนูเคยเห็นปลาหมึกไหม
อืม
เครื่องนวดปลาหมึกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาเราย่างแล้วเขาก็เอาใส่เข้าไปเราก็มาคิดเอ๊ะมันน่าจะปอกไข่ได้
ครับ ครับ
มันตั้งอย่างนี้แล้วก็จับอย่างนี้ใช่ แล้วก็ให้มันหมุน
อ๋อ
และไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวกด
แล้ว
เดี๋ยว
ข้างในนี่คือทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวข้างในก็พอจะถูกนี่ก็จะถูกไหลไปใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน
ครับ โอเคครับ
ครับ
ขั้นตอนตรงนี้คือขั้นตอนทำอะไรนะครับ
จากที่ปอกแล้วนะครับต้มมาปอกพอปอกแล้วก็มาคัด
ครับ
มาคัดเกรดของไข่ดูคุณภาพไข่
อ๋อ
นะครับดูคุณภาพไข่บนโดยขึ้นสายพานซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราสร้างเอง
ครับ ครับ
ทั้งนั้น พอพอมาคัดที่นี่แล้วเนี่ยไม่พอต้องเอามาคัดที่นี่อีกครั้งหนึ่งเอามาสกรีนอีกรอบหนึ่ง
ครับ อ๋อ
นะครับเอามาสกรีนเนี่ย ขั้นสุดท้ายนะเพื่อเอามาใส่
ครับ
เพื่อเอามาใส่ซองบรรจุ
อ๋อคือคัดคัดแล้วมีรอบหนึ่งรอบสองรอบสองมารอบสามรอบสามคือบรรจุถุงเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ฮะ รอบสามคือบรรจุถุงเลย
อันนี้คือคือคืออะไรครับ
อันนี้คือการการนับที่ นะฮะนับทีหนึ่งยี่สิบห้าฟองเราก็ใช้เครื่องมือเจาะเลย
อ๋อ คือไม่ไม่ต้องไม่ต้องนั่งนับใช่ไหมครับใส่ถาดอย่างเดียว
นะ <laughs> ใส่ถาดอย่างเดียว นะครับ นะแบบนี้
อืม
นะฮะพอพอเป็นแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะถูกต้องแม่นยำนะใส่ถุงแล้วก็เสร็จแล้วพอทำแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับ
ขั้นตอนนี้คือคืออะไรครับ
อะไรลูก อันนี้คือการที่เรา บรรจุน้ำ นะน้ำเกลือต่างๆลงไปนะครับแล้วก็
อ๋อ
พอบรรจุเสร็จแล้วทางนี้ก็จะเอาไปแวคคัมอย่างนี้นะฮะ นะครับ พอได้ไข่มาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุน้ำแบบนี้
ครับ
ในในใน ปริมาณที่เรากำหนดไว้ทั้งอุณหภูมิความร้อนปริมาณของไข่
อืม ครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อ พอใส่พอใส่น้ำเกลือเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะมา
ก็จะมาเตรียมเตรียมแวคคัม
ครับ
เนี่ย นะครับเดี๋ยวก็จะซีลละ
ขั้นต่อไปก็ซีลปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ
อันนี้ก็จะต่อ มันก็จะเป็นขั้นตอนของมัน เดี๋ยวว่าถูกออกไปนู่นเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ ไข่นกกระทาอนามัย
เห็นไหม เนี่ยเป็นขั้นตอนที่สุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
แล้วก็เข้าเอาไปเก็บใน ห้องเย็น
อ๋อแล้วก็แล้วก็เตรียมจำหน่าย
นะครับ ก็ก็เตรียมจำหน่าย
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้รู้ถึงกระบวนการผลิตทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
การแปรรูปอะไรอย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่าคุณอเนกครับ เรื่องของชีวิตคุณอเนกว่ามีการบริหารจัดการอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
นะครับ โอเคนำผมเลยครับ
ครับ ใช่ครับ
คุณอเนกครับอะไรคือแรงบันดาลใจที่ให้ประกอบอาชีพการเลี้ยงนกกระทาครับ เพราะว่าผมดูว่ามันมี ขั้นตอนหลายขั้นตอนมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะการเลี้ยงการผลิตการแปรรูปเนี่ยครับอะไรคือแรงบันดาลใจเลยครับ
มันเริ่มเริ่มต้นอย่างนี้ครับ เอ่อพวกผมเนี่ยมันไม่มีทางเลือก
ครับ
ไม่มีทางเลือกในการประกอบอาชีพด้วยด้วยความรู้แค่ป
ครับ
เจ็ดเนี่ย ไปรับจ้างใครทำงานเนี่ย
ครับ
ผมก็ได้เงินน้อยอยู่แล้ว ความรู้เท่านี้เขาจะให้ผมเงินมากได้ไงเมื่อน้อยผมก็ไม่พอ
ครับ
ใช่ไหมไม่พอที่จะใช้จ่ายมันก็เราทำให้เราคิดว่า เราจะต้องทำอะไรต่างๆเนี่ย ที่มันเป็นของของเราให้ได้
ครับโหแล้วอย่างนี้คุณอเนกมีวิธีการถ่ายทอดความรู้ยังไงบ้างครับ ให้กับ เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มอะครับ
คือคืออย่างนี้ครับปัจจุบันเนี่ยที่ที่เราทำมาเนี่ย สิ่งไหนที่เราจะบอกคนอื่นได้เนี่ยเราต้องทำเป็นนะ
ครับ ครับ
เราต้องรู้จริงนะครับเราถึงจะถ่ายทอดคนอื่นได้ ปัจจุบันเนี่ยพอเราทำเองเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องการผลิตการเลี้ยง
ครับ
นะครับที่ดีเนี่ยเลี้ยงเป็นยังไงเราก็เริ่มถ่ายทอดหาหากลุ่มแล้วเพราะไข่เราเองเนี่ยไม่พอหรอกไข่กัน
ครับ
เราก็พยายามหากลุ่มพี่น้องเพื่อนฝูงหรือเครือข่ายเนี่ยว่า เลี้ยงนกไหมล่ะ ผมจะรับซื้อไข่
ครับ
ปีนี้จะซื้อร้อยละเท่านี้
อืม
มันจะขึ้นจะลงอะไรไม่ต้อง ผมจะซื้อเท่านี้ มันก็ทำให้เราเองเนี่ยขยายเครือข่ายไปได้แล้วก็สอนเขาเรื่องวิธีคิด
ครับ
นะครับว่า ทำไมต้องเลี้ยงนกกระทา
ครับ
นะครับทำไมไม่ไม่เลี้ยงปลาล่ะทำไมไม่เลี้ยงหมูหรือเลี้ยงไก่ ให้เขาเห็นว่า ของเราเนี่ยเป็นอาชีพซึ่งกำหนดรายได้ของตัวเองได้
ครับ
และเป็นรายได้รายวัน
ครับ
รู้ทุกวันว่ากำไรมากหรือกำไรน้อย
อืม
นะครับ นี่ครับนักธุรกิจเกษตรเป็นเจ้าของเป็นเท่าแก่ ควรภูมิใจ
ครับ
นะฮะ เพราะ เราภูมิใจในศักดิ์ศรีของความเป็นเป็นเป็นนักเกษตร นะครับทำเกษตรก็รวยได้รวยในที่นี้เนี่ย ไม่เท่ากันนะ
ครับ
อีกคนหนึ่งมีสิบล้านเนี่ยถ้ายังไม่พอเนี่ย ยังจนอยู่นะ
ครับ
อีกคนมีสามแสนเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากรวยแล้วครับ ความสุขอยู่ตรงนี้
รู้จักแค่ รู้ความสุขอยู่ที่ที่พอเพียงใช่ไหมครับ
ใช่รู้จักพอ
ครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณคุณอเนกมากเลยนะครับที่ให้ความรู้ผมในเรื่องของการผลิตนกกระทานะครับการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดดีทำดีแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเราจะไปที่ไหนกันนั้นเดี๋ยวต้องติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ที่อเนกฟาร์มนอกจากเป็นแหล่งสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงนกกระทาแล้ว ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ครบวงจรให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วย เหมือนกับที่ทางสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ได้ดำเนินการเข้าไปช่วยเหลือ เพื่อที่จะขยายผลและต่อยอดความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ไปสู่ประชาชนรายอื่นต่อไป และสำหรับในวันนี้เวลาของรายการคิดดีทำดีก็ได้หมดลงแล้วครับ พบกับรายการคิดดีทำดีได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ชมรายการคิดดีทำดีสามารถร่วมติชมรายการได้ครับ โดยโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอแห่งนี้ รายการก็จะมีของที่ระลึกมอบให้
ทำเกษตรก็รวยได้ รวยในที่นี้เนี่ย ไม่เท่ากันนะ
ครับ
อีกคนหนึ่งมีสิบล้านเนี่ยถ้ายังไม่พอเนี่ย ยังจนอยู่นะ
ครับ
อีกคนมีสามแสนเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากรวยแล้วครับ
อืม
รวยคือพอไง
ครับ
ให้ยี่สิบล้านอีก ถ้าเขาไม่พอยังจนอยู่
ครับ
นะฮะ เรามีแค่นี้เราเรารู้สึกโอ้โหมันเยอะมันพอสำหรับเรารวยแล้วครับ ความสุขอยู่ตรงนี้
แต่แค่